สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยอีกเช่นเคยเด้อครับ มื้อนี้ครับกะสิมานำเสนอแนวทางตัวเลขของแต้มล่างแอดแสงเดือนนะครับท่านผู้ชม งวดบางหันแต้มเพิ่นเข้าหาเนาะครับ เข้าตรงๆเลยครับ ก็ฝากติดตามผลงานเพิ่นต่อไปให้อู๋นำไชยเด้อครับ เห็นแล้วครับ เพิ่นก็มาแบบด่วนๆแล้วครับ เห็นท่านผู้ชม ลองขอกันมาเยอะเนาะครับ เพิ่นก็มาพอดีครับ มาเมื่อคืนเด้อครับท่านผู้ชม มื้อนี้แต่เช้าผมเลยมาหน้าน้องพี่เหมือนเดิมครับ เพราะว่าวิวดีขนาดครับ วิวบรรยากาศ มื้อนี้แดดออกเด้อครับท่านผู้ชม หอกม่วงก็โล่นเต็มพื้นคือเก่าแหล้วครับ แต่กี้สมัยอู๋นำไชยผู้น้อยเนาะครับ มาเก็บเอาไปบ่ายข้าวกินหมดเลยครับ แต่พอสมัยนี้มันหลายโพดครับ บ่ม่วนคือจั่งเด็กน้อยแต่ก่อนเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ มาเบิ่งธรรมชาติพู้นนะครับ เขียวดีครับท่านผู้ชม แต่ว่าหญ้านี่เริ่มสิท่วมมันแล้วเด้อครับ หน้าน้องพี่ครับ บ่ได้ลงมาดูแลปานใดครับ คาเฮ็ดเวียกอยู่ทางบ้านอยู่ครับ สำหรับพ่อน้องพี่เนาะครับ นี่แหละครับ เพิ่นก็กรีดยางพร้อม เฮ็ดมันพร้อมครับ หลายอย่างครับผม นี่แหละครับ เอาก่อนอื่นครับ ผมก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็แอดแสงเดือนนะครับ ที่ให้แนวทางตัวเลขแต้ม 2 ตัวล่างมาแบ่งปันท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่แหละครับ ขอให้สุขๆ มันๆ นำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ครับ คลิปนี้ก็ตามด่วนๆเลยเด้อครับท่านผู้ชม คลิปที่ 2 ครับ จะเป็นเลขดับแม่ FC เด้อครับ เลขดับเทิงบนเทิงล่างครับ กับพ่อบางพีครับ เอามาใส่กันเลยครับ พ่อบางพีอู๋นำไชยก็เฮ็ดออกมาได้เรียบร้อยแล้วเด้อครับท่านผู้ชม อู๋นำไชยจะเอามานำเสนอพร้อมกับเลขดับแม่ FC ครับ ไปพร้อมๆกันเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขแต่ละเซียนแต่ละสำนักเนาะครับ หลากหลายเข้ามาครับ ผมก็รีบเร่งตามให้ทุกท่านเด้อครับผม นะครับ เป็นไดแน่ครับ ช่วงนี้ฝนตกกันบ่ครับท่านผู้ชม ทางบ้านอู๋นำไชยบ่ได้ตกประมาณ 3 มื้อแล้วครับ บ่ 3 ก็ 2 เลยแหละครับ เพราะว่ามื้อที่ 3 มีรินๆอยู่ครับ มื้อคืนก็มีแต่ฟ้า ฟ้าเหลี่ยมซื่อๆเด้อครับท่านผู้ชม บ่ตกครับ มีแต่ฮ้อง เอา ถ้าเบิ่งแลงนี้ครับ ก้อนเมฆก็เยอะอยู่ครับมื้อนี้ บ่แน่ครับ แต่ว่าอย่าตกก็อย่าตกแฮงโพด แบบลมให้เย็นๆ แบบนี้ไคอยู่เนาะครับ เพราะว่าข้าวนี่ คันตกอีกรอบนี้ก็สิได้ดำนานะครับท่านผู้ชม บ่ซั้นก็หว่านใหม่ ช้ากว่าเขาเจ้าอีกครับ เอา บ่เป็นหยังครับ สู้กันต่อใหม่ครับ เทิงแนวทางตัวเลขครับผม นี่แหละครับ แอดแสงเดือนครับผม เป็นเลขแต้มล่างเด้อครับ ทาง ส.สนามบินน้ำนะครับ เดี๋ยวเพิ่นกำลังเตรียมสูตรของเพิ่นดีๆ อยู่นะครับ ถ้ามาเดี๋ยวอู๋นำไชยจะรีบลงด่วนๆ ให้ทุกท่านเด้อครับผม นี่แหละครับ เอาฝากติดตามให้อู๋นำไชยเด้อครับ เมื่อนั้นอู๋นำไชยลงแนวทางตัวเลขของแอดเพนเนาะครับ มันเป็นงวดเก่าเนาะครับท่านผู้ชม เป็นงวด 2024 ครับผม แต่ว่ามันเข้าไหมครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็เบิ่งประมาณเยอะอยู่ครับท่านผู้ชม แต่อู๋นำไชยลงฉบับจริงล่าสุด บ่ค่อยเบิ่งปานใด เพราะว่าท่านผู้ชมก็สิเลือกซื้อแนวทางตัวเลขไปที่เรียบร้อยเนาะครับ บ่เป็นหยังครับ ฉบับเก่าก็ยังเข้าอยู่นะครับ ฉบับจริงหลุดครับผม เอา ยังดีครับ ตามกันต่อใหม่ครับ นะครับ เอา เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเนาะครับ มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของแอดแสงเดือน เป็นเลขแต้มล่างเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ อยู่ทางบ้าน FC ทางใดครับผม ปลูกยางกรีดยางคือกันบ่ครับ เป็นจั่งใดครับช่วงนี้น้ำยางดีบ่ครับ ราคาไปดีขึ้นบ่ครับผม ทางพุ้นครับ อยู่ทางนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ยางก็ปกติครับ แต่ว่าราคาก็ขึ้นๆ ลงๆ อยู่ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอา ถ่ายชีวิตธรรมชาติพร้อมกับแนวทางตัวเลขไปพร้อมกันเนาะครับ แม่ FC เพิ่นมักเนาะครับท่านผู้ชม ผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัย FC ทางช่องทุกท่านเด้อครับ เดี๋ยวผมจะปรับปรุงพัฒนาแก้ไขไปเรื่อยครับ ที่ท่านผู้ชมบอกสอนผมเด้อครับ นี่แหละครับ เอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ ไปรับชมรับฟังแอดแสงเดือนนำกันได้เลยครับ เอาครับ นี่ครับ มาแล้วครับ แอดแสงเดือนครับ อันนี้เป็นงวดเก่านะครับท่านผู้ชม มาเล่าใหม่ท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่ามันเคยเข้าเนาะครับ งวดว่างหันแต้มล่างครับผม 8 บวก 7 ได้ 15 ครับผม เอาแต้มล่างเนาะครับ ได้ 5 ครับ นี่แหละครับ 5 ตัวบักใหญ่ อู๋นำไชยวงให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยเด้อครับ นี่แหละครับ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งงวดเก่าไปก่อนเนาะครับ นี่แหละครับ สถิติเพิ่นก็เดินดีครับผม เอา เดี๋ยวตอนสรุปผมจะเอาสถิติมาเรียบร้อย แล้วก็ถ่ายอีกครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ชมเด้อครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวรอหลักหน่วยหลักสิบก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ แล้วก็บน 9 ชุดครับผม งวดว่างหันก็หลุดเนาะครับ เพิ่นให้ 38 ครับผม ก็บ่เป็นหยังครับ ตามกันต่อใหม่ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขแอดแสงเดือนครับผม 16 พฤษภาคม 2568 เป็นงวดเก่าครับ เอามาเบิ่งทางงวดใหม่ครับ เอาเทียบกันเลยเนาะครับท่านผู้ชม นี่ครับ งวดใหม่ล่าสุดครับ เอาเฮี้ยงคู่กันเลยครับท่านผู้ชม แอดแสงเดือน 1 มิถุนายน 2568 ครับ แต้ม 2 ตัวล่าง 8945 ครับผม นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆ จากอู๋นำไชยกับแม่ FC ใจดีส่งมาให้ด่วนๆครับ นี่แหละครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านครับ เป็นแนวทางตัวเลขเด้อครับผม สำหรับแม่ FC ที่เพิ่นเข้ามาติดตามกันใหม่เนาะครับ นี่แหละครับ งวดเก่าอยู่ข้างๆ ฝั่งซ้ายมือเด้อครับ เข้า 5 ครับผม แต้มล่างเนาะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่บ่รู้จักแต้มล่างเนาะครับ เอาเลขที่ออกล่างเนาะครับ บวกกันครับผม คือจั่ง 8 บวก 7 ได้ 15 เนาะครับ เฮาก็เอาตัวท้ายได้ 5 ครับ นี่แหละครับ ตัวอย่างครับผม เอามาเบิ่งทางงวดนี้ครับ แต้ม 2 ตัวล่างครับ 8945 ครับ นี่ครับ เลขออกตัวใด แล้วเฮาลองมาบวกกันในสี่ตัวนี้ครับ งวดล่าสุด ถ้าได้ผลก็คือมีในสี่ตัวนี้ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ สูตรของเพิ่นครับ แอดแสงเดือนครับ เอาครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปให้ผมด้วยครับทุกท่านครับ แนวทางตัวเลขดับเลขบ่น่าลงทุนครับ แม่ FC ใจดีกับพ่อบางพลีครับ ส่วนพ่อบางพลีจะเป็นเลขบ่มานำกันนะครับ สำหรับแม่ FC ใจดีจะเป็นเลขดับเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ผมเว้าผิดพลาดหม่องใดกะขอโทษขออภัย FC ทางช่องทุกท่านเด้อครับผม เอาครับ แคปหน้าจอเอากันได้เลยครับท่านผู้ชม ถึงเวลาสมควรแล้วเนาะครับ ผมจะปิดคลิปไปพร้อมๆกับทุกท่านเด้อครับผม นะครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม เอาครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็แอดแสงเดือนนะครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมครับ ก็อวยพรให้ทุกท่านครับ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง มั่นหมานนำกันครับ วันที่ 1 มิถุนายน 2568 รับโชคลาภใหญ่ๆนำกันเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ